นี่ทุกคนหอมๆเลยฮะเห็นอย่างนี้นะทุกคนง่ายๆลืมอะไรคะ
ป้ารู้ไหมว่าเราลืมอะไรไปหนึ่งอย่าง
เฮียรู้แล้วเราลืมอะไร
ไม่ใช่ลืมไข่ มั่วไปเรื่อย
นี่ทุกคนดูนี่ฮะความน่ากินของมันอยู่ตรงนี้นี่ดูดิเรียกว่าอะไร
ตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋วแล้วถ้าตัวใหญ่เป็นยังไงอะ
ตัวใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อะไรคะไหนมาดูซิ
ไม่อันตรายนะปลอดภัย
ปลอดภัยใช่ไหม
ไฟ
ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นอะไร
ตรวจแล้วใช่ไหมคะ
ตรวจแล้ว
ไปโรงเรียนได้ใช่ไหม
ไม่ไปโรงเรียน
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
จะไปวันนี้วันหยุด
<laughs> วันนี้วันหยุดมาม่าตรวจด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้มาจะเข้าไปดู CCTV ที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อเขาให้ดูกล้องตอนบีบีเรียนใช่ไหมครั้งแรกเลยจะได้เห็นลูกเรียนมาม่าไปถ่ายคลิปให้ด้วยนะมะ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง แล้วก็สัปดาห์หน้าเป็นแบบหมา
บีบีดูดิกี่ขีด
บีบีขึ้นกี่ขีดคะ
ตุ๊บ พี่ปีไม่อันตรายของแม่มาดิ
มาม่าอันตรายไหม
ไม่อันตรายมาปลอดภัย
ตัว
บีบีใหญ่จมูกเข้าแบบอะไร
<laughs> ไม่เอา
อันนี้เดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่มีอะไรดี
มันเป็นยังไงมันเจ็บไหมอ่ะ
มันแค่นิดเดียวมันแค่นิดเดียวป๊าลองใหญ่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ต้องตรวจอะไรอ่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บบีทำเบาๆบีทำเบาๆ
ตรวจโควิดเหรอ กลัวเจ็บ
ไม่มีอะไรบีทำเบาๆ
แล้วบีจะแย่ยังไงบอกป๊าก่อนแย่ยังไง
นี่เนี่ยค่ะอยู่นิ่งๆค่ะคนไข้อยู่นิ่งๆบอกคนไข้อยู่นิ่งๆ
บีเย่บีเบียบีเย่ ไม่มีอะไร อยู่นิ่งๆบีทำเบาๆนะบีทำเบาๆ
ว่าเบานะไม่แรงนะ
ไม่ไม่
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ทำเบาๆทำเบาๆบีไม่จริง
พูดจริงๆสัญญาก่อน สัญญาก่อนทำเบาๆ
ทำเบาๆนะ
แล้วป๊าจะเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บพี่ทำเบาๆ
ชัวร์นะ
ตัว
สัญญา ป๊ากลัว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ทำเบาๆพี่ทำเบาๆไม่มีอะไร
แต่ถ้าเลือดไหลล่ะ แล้วเลือดจะไหลไหม
ไม่เลือดไหลมาม่าบอกว่าเลือดไหลไหมไม่
ไม่ไหลค่ะไม่ไหลมันนิดเดียวมันนิดเดียวอยู่นิ่งๆค่ะคน
ไม่ บีทำเบาๆบีทำเบาๆใช่
ใช่คนไข้อยู่นิ่งๆห้ามดิ้นด้วยค่ะ
บีทำยังไง
ทำเบาๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ป๊ากลัว ป๊ากลัวเจ็บ
บีทำ
อยู่
หอม
เบา
เฉยๆค่ะอยู่เฉย
แก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอม
ๆมาอยู่นิ่งๆค่ะ
ๆเอามือไว้นิ่งๆค่ะ
อยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
เอานิดเดียวนะนิดเดียว
ไม่เก่งค่ะไม่เก่งบอกก่อนค่ะ แค่นี้เอง
ผลตรวจของบ้านเราฮะรอดทุกคนฮะบีบีก็ขีดเดียวแม่บุ๊กก็ขีดเดียวเฮียก็ขีดเดียวนะคือน้องบีบีเนี่ยต้องตรวจทุกๆกี่วันคะมาม่า
ทุกวันอาทิตย์ก่อนไปโรงเรียนค่ะ
อันนี้ของเบบี
อันนี้ของบีบีใช่ไหม
ใช่
อ่ะถ่ายรูปก่อน1 2
ฮะ
1 2แชะบ้านเราปลอดภัยทุกคนฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำอาหารได้นะครับนี่ฮะทุกคนแม่บุ๊กเตรียมอะไร
พลอยค่ะ
โอ้โห ห่อกระทะเหรอคะนี้
ใช่ค่ะ
เห็นกระทะแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าวันนี้น่าจะมีการย่างการปิ้งหรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเมนูเนี้ยเหมือนเป็นเมนูที่หมอยิ่งห้ามเรายิ่งยุ
ใช่
นะ <laughs> หมอห้ามเรากินชีสเยอะห้ามกินเกี่ยวไขมันเยอะเขาไม่ได้ห้ามหรอกเขาบอกว่าให้ลดลงแต่เราเนี่ยก็คิดว่าเราก็ลดนะเราจะขอกินสักวันหนึ่งแล้วกันเอาแบบว่าเต็มที่เลยฮะเราจะทำอะไรมามะ
ย่างเนยค่ะ
ย่างเนยกุ้งค็อกเทลลาวาชีสไข่เยิ้มแล้วไม่พอแม่บุ๊กบอกว่ามันยังไม่สุดปะปังมันต้องกินกับขนมปังด้วยแล้วขนมปังวันนี้ก็คืออะไรคะพร็อพ
ครอฟเฟิลเรนโบว์ค่ะ
ก็คือชีส rainbow ด้วย prop ย่อมาจากครัวซองคือเอามาทำเป็นแบบวัฟเฟิลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ราดชีส rainbow โอ้โหทุกคนคือวันนี้ชีสชีสชีสแล้วเราอย่าไปหาหมอนะเราอย่าเพิ่งไปตรวจนะเดี๋ยวหมอด่าอีกนะ
3 เดือนค่ะมีเวลา
วัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะฮะไป มาถึงอย่างแรกทำยังไงคะ
หมักเกลือกับพริกไทยนะคะ
เราทำกุ้งค็อกเทลเองเลยใช่ไหมวันนี้
ต้องค่ะ
นี่เป็นเกลือหิมาลัยใช่ไหมคะเกลือสีชมพูเลยทุกคน
ใช่ค่ะ
หมักไปเลยครับนี่เค็มๆนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วย
พริกไทยดำค่ะ
จะบอกว่าย่างเนยกุ้งชีสยืดเนี่ยเราเคยทำแล้วเป็นคลิปแรกเลยที่แม่บุ๊กยอมมาถ่ายด้วยเป็นคลิปแรกเลยที่แม่บุ๊กแบบยอมเปิดตัวมาถ่ายช่อง
ใช่ค่ะ
BB Memory เพราะเมื่อก่อนเนี่ยแม่บุ๊กจะคนขี้อายแล้วเขาไม่ยอมมาถ่ายด้วยแต่ที่แตกต่างจากคลิปแรกที่เราทำอ่ะคือกุ้งวันนี้เราจะทำเป็นกุ้งค็อกเทลวิธีจัดจานอ่ะมันจะสวยมากเลยวันนี้แม่บุ๊กเขาบอกเฮียแล้วเฮียเห็นแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
ใจเย็นๆ
แล้วก็โยนเนยลงไปเลยฮะนี่ถูไป พอเนยเดือดปุ๊บก็ใส่
กระเทียมลงไปผัดนะคะ
เห็นไหมทุกคนเสร็จแล้วก็ต้องมาหยิบมาย่างแต่เขาก็ต้องเรียงให้สวยงามนะฮะตามสไตล์ของเขานี่มาแล้วย่างเนย อาหารเย็นของเราวันนี้กี่แคลมาว่ากี่แคล <laughs> ไม่ต้องหัวเราะ <laughs> ต้องไปออกกำลังกายด้วยนะกินเสร็จอะโอเคปูทุกคนเรียบร้อยแล้วฮะเป็นไงฮะกุ้งย่างเนยผัดกระเทียมด้วย
กุ้งย่างเนยหมื่นแคลกุ้งย่างเนยหมื่นแคล
<laughs> กุ้งย่างเนยหมื่นแคลมีการแกงตัวเองด้วยนะนี่ทุกคนหอมๆเลยฮะและนี่คือชีสทั้งหมดในวันนี้ที่เราจะมาทำนะฮะเริ่มที่ตัวแรกครับอันนี้เป็นอะไรคะ
มอสซาเรลล่านะคะ
แล้วอันนี้อะไรคะ
เชดดาร์ชีสค่ะ
สองตัวต้องผสมกันนะทุกคน
ใช่
แล้วก็
ข้าวโพดค่ะ
หลังจากนั้นก็เติม
นมค่ะ
ลงไปเลยครับ
ใส่เกลือนิดนึงนะคะ
โอเค
แค่นี้เองทุกคนง่ายแบบง่ายมากวันนี้
และเดี๋ยวไปเตรียมลงในกระทะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นอย่างนี้นะทุกคนง่ายๆลืมอะไรคะ
มารู้ไหมว่าเราลืมอะไรไปหนึ่งอย่าง
ให้ปลาเดาใช่ไหม อ๋อก็ลืมนี่เรารู้แล้วทุกคน เฮียรู้แล้วเราลืมอะไร
ไม่ใช่ลืมไข่ มั่วไปเรื่อย
ไอ้เราก็คิดว่าจะให้เราหอมแก้มมันก็คิดว่ามาให้ป้าแบบลืมอะไรลืมหอมแก้มมาหรือเปล่า
ลืมไข่
อ๋อลืมไข่ อันนี้เอาไปใช้ได้ทุกคนวิธีหลอกหอมแก้มเมียนะฮะอ่ะเสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไป
ไข่ลงไป
อ๋อไข่ชีสเยิ้มใช่ไหมเมนูของเราวันนี้
แล้วก็ทอดใส่ในกระทะเลยค่ะ
เอาละกลายเป็นชีสทอดไข่ ทุกคนนะวิธีทำครอฟเฟิลเนี่ยก็ง่ายๆเลยทุกคนไปซื้อครัวซองจิ๋วแบบนี้มาทุกคนแล้วก็ไปซื้อเครื่องทำวาฟเฟิลแบบนี้มาทุกคนเล็กๆแบบเนี้ยจิ๋วๆแบบเนี้ยทุกคนแล้วก็เปิดมา
ไม่ใช่ทุกคนอยากรู้ความจริงไหมคะ
<laughs>
เราสั่งเครื่องวอฟเฟิลจากแอปขายสินค้าแอปหนึ่งแล้วเราอ่ะเหมือนแบบรีบซื้ออะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบว่าดีลมันดีราคามันถูกแต่เราไม่ได้อ่านรีวิวทุกคนพอมาถึง
อ่า ใช่ เออ
มองหน้ากันเลยค่ะ
คือตอนแรกอะที่แม่บุ๊กซื้อมาเราคิดว่ามันจะเครื่องประมาณเนี้ย
ก็คือแบบใช้มาตรฐานนะใช้ทั่วไป
แต่พอแกะกล่องออกมาปุ๊บเครื่องเท่านี้เท่าฝ่ามือเราเนี่ยทุกคนกลายเป็นน่ารักไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเราก็เอาเนยลงไปแบบนี้
ใช่ค่ะ
ง่ายๆเลยมันน่ารักมากเลยอะ
มาถึงมาค่ะ
เครื่องค่ะเครื่อง หลังจากนั้นเราก็
วางน้องลงไปค่ะ
เสร็จแล้วก็ปิดเลยครับปุ๊บแล้วกดด้วย เสร็จแล้วฮะทุกคนมันก็เป็นแบบนี้ฮะโอ้โหน่ารักอะจากแบบนี้ทุกคนกลายเป็นวาฟเฟิลนะฮะหรือเรียกว่าครอฟเฟิลแล้ววันนี้เราจะเอาชีส
ครอฟเฟิลค่ะ
rainbow มาราดด้วยทุกอย่างเสร็จสักทีนะฮะวันนี้เสร็จเร็วอะ
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวเองอะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดกระทะกุ้งค็อกเทลลาวาชีสไข่เยิ้มครอฟเฟิลชีส rainbow โอ้โหทำไมชื่อมันยาวขนาดนี้ไปฮะ
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go. To the beat in the street, every freak out singing like, party like, freaking out. To the beat, yeah, we freak out, singing like, party like, freaking out. To the beat, yeah, we freak out, singing like, where's the fun in doing what you're told? No, I don't mind even though I lose control. Oh, I just wanna have a good time, so call me whenever, 'cause a night like this, it never gets old. Oh no, we don't wanna do slow mo, so tonight we just
เสร็จแล้วฮะทุกคนเมนูนี้ถือว่าทำให้เราคิดถึงเมนูแรกๆที่เราทำ
ใช่ค่ะ
ทุกคนนี่ฮะเป็นน้ำจิ้มสุกี้
ใช่ค่ะ
ทุกคนแล้วนี่คือนำเสนอเลยถ้ามีร้านไหนแบบอยู่ในตลาดแล้วไปเอาไปทำขายอย่างเงี้ยเฮียไปซื้อนะอย่างเงี้ย
ครอฟเฟิล rainbow ค่ะ
ใช่ครอฟเฟิลเลยลองกูคนละชิ้นค่ะลองกู ทุกคนดูนี่ชนค่ะเชิญหอมแก้มก่อน
君の虜になってしま
บ้านไหนเป็นบ้างให้หอมแก้มมาหัวโขก
อืมอร่อยอ่ะ
ทุกคนดูดิ ชีส rainbow อ่ะมันต้องกินกับกุ้งทุกคนดูนี่ จุ่มลงไปในน้ำจิ้มสุกี้ก่อน เราไว้บนนี้ มันจะเข้ากันไหมมะ
พอค่ะแต่ร้อนมากออกมา เป็นไงคะ
กุ้งเนี่ยถ้าไม่หมักพริกไทยมาก่อนเนี่ยจะไม่มีกลิ่นนี้เลยตอนแรกป้าจะไม่ให้หมักพริกไทยด้วย คือกุ้งเนี่ยมีกลิ่นพริกไทยแล้วหอมมากแล้วชีสเยิ้มๆทุกคนดูดิ ทำไมมันไม่ยืดมากๆมามะอ๋อ มันยังไม่เดือด ทุกคนดูนี่ มาดูนี่ดิ
บี บีมาดูอะไรนี่เร็ว มาดูนี่เร็วมา
เรนโบว์ เฮ้ย
มานี่เลยค่ะ
มาม่า
มาดูอะไรนี่เร็ว
วิธีหลอกให้บีบีออกมากิน
ฮะ
วันนี้เซอร์ไพรส์ดีเหรอวันนี้เซอร์ไพรส์ดีเหรอ
วันนี้เซอร์ไพรส์ดีเหรอ
ได้ยินป่ะ ทุกคนได้ยินป่ะ วันนี้เซอร์ไพรส์บีบีเหรอ นี่อ่ะป้าทำเซอร์ไพรส์บีบีเขาเรียกว่าเค้ก rainbow
เค้ก rainbow
ใช่มีสีอะไรบ้าง
อุ้ย
Sit down บี sit down
ฮาโลวีน
ใครสอน ไปโรงเรียนมาได้หลายเพลงบีบีดูนี่ เค้ก rainbow สวยไหมอันนี้สีอะไร
ฟ้า
ฟ้า สีอะไรสีฟ้า เขาเรียกว่าสำเนียงไทยกับสำเนียงภาษาอังกฤษผสมกันแกเป็นฟ้าป้าให้เบียร์หนึ่ง
อำเลย
โอ้โห ชอบเฮ้ยเขาชอบลูกชอบก็ดีใจนะฮะทุกคนเราลองไปทำให้ลูกกินดูที่บ้านถือเลยค่ะ เป็นเค้ก rainbow ของบีบีอร่อยไหมล่ะ น่ากินไหมแล้วถามก่อนไทยเป็นใคร <laughs> ไทยคือใคร
เพื่อนกันลูกบอก
อุ้ยดูทำหน้าดูทำหน้า
เอากุ้งไหมคะ
เอาค่ะ ม้าต้องปอกมันร้อนก่อน
บีบีกินได้เหรอ
กิน
โอ้ย นี่ไงเป็นเมนูที่บอกว่าหลายคนบอกว่าอะไรบ้างหมามะ
เอาจิ้มซอสด้วยไหมคะจิ้มซอส rainbow คะเอาไหมคะ
จิ้มไหม ไม่จิ้มใช่ไหม
ไม่จิ้มเหรอคะ
เฮ้ยกินคนเดียวหมดเลยเหรอชิ้นนึงอ่ะ เฮ้ยหมาม่าของบีบี
ไม่เป็นไรค่อยๆเคลียร์มามาถือให้นะ
หลายคนเลยคอมเมนต์เกือบทุกคลิปเลยบอกว่าอะไรบอกว่าเฮียทำเมนูที่บีบีกินได้หน่อย
ใช่ค่ะ
นี่ไงเมนูที่บีบีกินได้ทุกคนและทุกคนบอกเลยว่าเอาลองไปทำตามดูทุกคนคือมันจะฟินๆนิดนึงนะเพราะว่าชีสแบบเยิ้มๆแบบเนี้ยทุกคน
เอาไหมจิ้ม
แบบนี้
จิ้ม rainbow ไหมคะไม่จิ้มเหรอ
มาแล้วนักร้องของเรา ฟินๆเลยทุกคน อุ้ยกินเยอะแล้วบีบีอ่ะ
พักกินผักไปด้วย
ป้อนมาไปเลยค่ะ
เอาแล้วผู้กำกับมาแล้ว
นี่เรนโบว์
ใช่
เรนโบว์เรนโบว์ออกจะมาตกขวาเรนโบว์เรนโบว์ออกจะมันเป็นฟ้าอาฟ้าฟ้าอาฟ้าอาฟ้า มาออกจะเป่าอะไรไปบอกก็ไปกบ
เฮ้ย
ไปต่อ
เฮ้ยเพลงอะไร
เพลงเรนโบว์ค่ะ
เอามาจากไหนอะลูก
ที่โรงเรียนเปิดให้ฟังใช่ไหมคะ
มากินทานทำไมอ่ะ
อาหารมันอร่อย
เฮ้ยม้าขนมปังอร่อยมากเลยอะไอ้คอฟเฟิลเนี่ย มันหอมครัวซองอะ
ป้าไปกินหางมัน
ป้าดูค่ะ
ป้าไปกินหางมัน มันตายแล้ว
มันยังไม่ตาย นี่ไงมันตายที่ไหนมันยังไม่ตายเลย
มันตาย
เฮ้ยมันดิ้นหลุดมันยังไม่ตายนี่ไงมันหนีไปเนี่ย
แล้วป้าพูดไปด้วย
อ้าว ป้าพูดไปเรื่อยนี่ทุกคนดูนี่ฮะความน่ากินของมันอยู่ตรงนี้นี่ดูดิ
ครับพ่อ
แล้วตรงนี้ไข่นี่ทุกคนดูนี่
เอาไหมคะ
ไข่มาแล้วจ้าอุ้ยไข่เป็นก้อนเลยมามะ นี่ เสร็จแล้วก็มาลงที่น้ำจิ้มฮะทุกคนนี่สุกี้ ชนค่ะ ปัง
เก่งลูก
ป้าไม่กินผักนะไม่เอานะ
มันมีประโยชน์
นิดเดียวเหรอ นิดเดียวอุ้ยไม่เอา
กิน เข้าไปอย่างนี้กินกิน
กิน
กินเข้าไป
หมดละ
กิน หมดแล้ว
โอ้โห
กินหางต่อ
โอ้โหงั้นโอ้โหดุยิ่งกว่าแม่อีกทุกคนทุกวันเนี้ย
ถ่ายรูปเลยค่ะ
อุ้ยจะได้ ไอเนี่ยปลานี่มันตายแล้ว
อันไหนตายแล้ว
นี่กุ้งอ่ะ
อันนี้
ตายหมดแล้ว
มันยังไม่ตาย
มันตาย มันตาย
โอเคตายก็ตาย
มันตัวจิ๋วอ่ะ
มันตัวเล็กเหรอ
มันตัวเล็ก
เรียกว่าอะไร
ตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋วนี่แค่ทีเดียววะ
ตัวแค่นี้เหรอ แล้วถ้าตัวใหญ่เป็นยังไงอ่ะ
ตัวใหญ่จะเป็นแบบนี้ตัวใหญ่จะเป็นแบบนี้
ตัวใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ
รู้ป่ะทุกคนตอนนี้พาบีบีไปเจอเพื่อนอ่ะ เขาเล่นกับเพื่อนไม่ค่อยเป็นนะเพราะเขาอะโตมาในครอบครัวแบบอยู่กับผู้ใหญ่อ่ะเขาจะเหมือนแบบมีมาดหน่อยเวลาเจอเพื่อนเขาจะอย่างเงี้ย
อะไรของเธอ
เธอเล่นอะไรของเธอเพราะฉันไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ <laughs> ฉันเคยเล่นแต่กับโกบิวเล่นแต่กับโกโบ อยู่กับแต่ป๊าป๊าอะไรเงี้ยต้องพยายามพาเขาไปเจอเพื่อนเนาะ
ทำไมกินน้ำ
ได้ค่ะเดี๋ยวมาหยิบให้นะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เด็กย่างเนย
ทำไมเจกทำอย่างเงี้ย
คอฟเฟอร์เรนโบว์
เจกมานี่ ฮะ โอเคครับเฮียตกใจไปเอง โอ้ยบ้านนี้เวลาเจอกันเป็นไงทุกคนนี่ทุกคนจุ่มลงไปฮะ น้ำจิ้มสุกี้เด็ดมาก
เดี๋ยวนี้คือจับลูกติดไม้ละ
ใช่ครับให้แบบเป็นพิธีกรแล้วครับ
โอ้โห
ให้เขารับหน้าที่ในการทำรายการต่อจากเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
กินเองเลยเป็นไง แล้วบอกทุกคนหน่อยว่ารสชาติมันเป็นไงครับรสชาติเป็นไง เยี่ยม
ป๊อปปี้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 
ปะปีปะปีโป
ป๊อปปี้
ปะ
บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้
ช่วงรอเจกมา
บ๊อบบี้บ๊อบบี้ go for someone
สาวน้อย
เป็นไง ระหว่างช่วงพักเบรกเป็นไงเหมือนเตะฟุตบอลน่ะพักครึ่ง
ก็เป็นแบบว่าเอ้ยพักครึ่ง
พักครึ่งจะมีเชียร์ลีดเดอร์
ซุปเปอร์โบว์
อะไรอย่างนั้นนะ
พักทำโชว์
ป๊อบบี้
ที่ผมเอามาวันนี้ผมจะบอกว่าไม่ต้องไปซื้อครับทุกคน
ทุกคนเก็บไว้นะไม่ใช่ คือจะบอกว่าบอนดี้ฉลองครบ 50 ปี
ไม่50 ปี
กี่ปีครับ
ยังไม่ปีหนึ่งเลยครับ แต่ว่าฉลองขายได้เนี้ย100,000 ซอง
100,000 ซอง
สูตรผิว 100,000 ซอง
คู่นี้ทุกคนนานๆทีบิวจะจัดโปรแบบนี้ทุกคน
บิวทำโปร1แถม1
ซื้อ 1 กล่องแถม 1 กล่องในราคา 790 บาท
สุดยอดไหมบี
เป็นคู่ผิวนะฮะทุกคนฟังให้ดี
สุดยอดเลย
1 กล่องแถม 1 กล่อง
ใช่
คู่นี้แหละทำให้หน้าเฮียไม่มีสิวเลยตอนนี้แล้วก็หน้าเต่งตึงมากเพราะว่าเป็นคอลลาเจน
ไม่มีสิวแต่ผดเต็มหน้า
ใช่เพราะว่าคันคันเมื่อกี้แล้วคันนะทุกคนไม่ใช่ใครอยากซื้อนะทุกคนให้ add LINE add อย่างเดียวนะ LINE add นี้แหละบอนดี้เจลลี่ทุกคนแล้วบอกว่ามาจากช่องเฮีย BB Memory 1แถม 1
โปรพิเศษ
อยากเข้าบ้านค่ะ
อยากเข้าบ้านครับ
จะบอกว่าแบบซิปปี้ก็เป็น 1 แถม 1 เหมือนกันซิปปี้
5 ซอง
ก็คือเป็นแบบเป็นถุงเป็นซิปอ่ะ
450 บาท 5 ซอง แถมอีก 5 ซอง
โอ้ยมีนี่
ไม่แกะจะเอาลงไอจี
เขาแช่ตู้เย็นไว้เลยบ้านเนี้ยคือแช่ตู้เย็นอร่อยมากทุกคน
คือเฮียกินทุกวันทุกคนแล้วผิวมันจะดีขึ้น
ชมพูพีชเนี้ยตัวนี้คือคอลลาเจนส่วนตัวเนี้ยแทนผักและผลไม้
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
เป็นคู่ผิวธนินต้องลองชิม อันนี้เขาเรียกว่าครอฟเฟิลครอฟเฟิลย่อมาจาก
ครัวซองกับวอฟเฟิล
กลายเป็นครอฟเฟิลชีส rainbow 7สีกินดูครับ
นี่คือชีสเหรอครับที่โรยอยู่ข้างใน
ใช่ครับเป็นชีส rainbow เขาเรียกชีส dip
ชีส dip
กินกับย่างเนย อันนี้คือสูตรเด็ดของร้านเรา 40 กว่าปี
เหรอครับเปิดมา 40 กว่าปีแล้ว
แม่งโม้ชิบหาย โม้จริง
ๆโอ้โหคอฟเฟิลนี่โอ้โหน่ากินมากเฮีย
ๆลองชิมดู
นี่คือชีสด้วยนะ
ดูธนินดิต้องใช้ช้อนส้อมเป็นเฮียอย่างเงี้ยเฮียหยิบอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็อย่างเงี้ย
งั้นผมมาช่องนี้ผมจะทำตามวิถีของช่องนี้ ดูนะทุกคน นี่คือครอฟเฟิลชีส7สีมณี7แสง
อาจจะเหนียวนิดนึงเพราะว่าทิ้งไว้นานแล้วเป็นไงบ้าง
6
6ก็7
เฮ้ยเฮีย
ไปไงมันรู้สึกแบบ
ไม่สีมันเหมือนขนมแต่พอกินเข้าไปมันคือชีสแบบชีสยืดแบบย่างเนยกุ้งข้าวโพดชีสเหรอครับ
ใช่ครับ corn cheese คล้ายๆ corn
cheese
จุ่มนิดนึงซีฟู้ดก็ได้
ผมเอาอันนี้แหละ
บอกว่าอร่อยมากรู้ป่ะธนินมีคอมเมนต์หนึ่งบอกอะไรป่ะมีคอมเมนต์หนึ่งอ่ะคอมเมนต์บอกอะไรป่ะ
ครับ
หนูอยากกินพี่แว่น
พี่แว่นคือ พี่แว่นคือผมเหรอครับ
และพอธนินหายไปจากคลิปมีประมาณ 2-3 คลิป
เขาก็ไม่ดู
เขาบอกเลยว่าจะ dislike แล้วนะพี่แว่นหนูเมื่อไหร่จะมา อย่างนี้จริง
มาแล้วครับ
ถ้าอยากดูพี่แว่นนะหรือพี่ธนินนะเขามีช่องธนินเอสเข้าไปดูได้
ไปตามได้ครับ
ทั้ง TikTok YouTube IG
ถ้าเกิดว่าคุณแพรวอยากจะดูพี่แว่นเยอะๆเนี่ยพี่แว่นมีช่องครับ
แล้วพี่แว่นเขามีชื่อด้วยนะ
ไปตามพี่แว่นได้ครับ
ตอนนี้น้องบีแม่บุ๊กก็ขึ้นนอนเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เฮียกับธนินลองมาทำตามดูขอบคุณที่คอยติดตามพวกเราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะไปสั่งอีกรอบหนึ่ง1แถม1 790 แบบนี้ที่ LINE @bodyjelly นะฮะ100 สิทธิ์
ครับ
ซิปปี้450 1แถม1คู่ผิวเท่านั้นนะครับ
อันนี้นะทุกคนอันนี้450อันนี้790ครับ
ลองไปสั่งกันดูที่ LINE @bodyjelly อย่างละ100สิทธิ์100คนเท่านั้น100คนแรกเท่านั้นแล้วเรานับจริงๆทุกคนเพราะว่าบิวเขามีของตอนนี้มีอยู่เท่านี้เพราะต้องสั่งผลิตเพิ่มอีก
1แถม1 2แถม2 3แถม3 4แถม
4ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย